พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะใส่เสื้อสีชมพูนะคะ หากพ่อแม่ท่านใดเข้ามาแล้ว วันนี้นะคะนี่เป็นคลิปพิเศษนะคะ วันนี้ในคลิปนี้วันนี้ 220 บาทเท่านั้นนะคะ หากท่านจะซื้อกล่องเพิ่มก็กล่องละ 20 บาทนะคะ เอาแต่ผ้า 220 เป็นผ้าสีตะกอแท้แน่นอนเลยนะคะ วันนี้ในคลิปนี้นะคะวรดาจะมีผ้าซิ่นรุ่นถูกนะคะ สวยนะคะ จาก 399 วรดาจะมาจัดโปรขายช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเพียงตัวผืนละ 250 มีคุณแม่ที่เอาไปตัดชุดนะเยอะมากเลยนะคะ สวยนะคะ ซิ่นอย่างถูกนะคะ เป็นเส้นผ้าคามเหมือนกันแต่มันเป็นเส้นเล็กแล้วก็เนื้อเรียบนะคะ เนื้อเรียบมากนะคะ มีคุณเจ๊เพื่อนเอาไปตัดนะคะ ตัดให้ลูกค้าสวย วันนี้เราได้ผ้ามาใหม่สวยนะคะ อันนี้ผืนละ 250 นะคะ จาก 399 นะคะ ในนี้มีอยู่ 2 ผืนนะคะ หากท่านอยากเอาไปตัดเป็นชุดก็รับเป็นทั้งชุดไปเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ ลายนี้งามมี 2 ผืนผืนละ 250 นะคะ250 2 ผืน 500 ค่าส่ง 50 บาทนะคะ ท่านเอาไปตัดเป็นชุดก็ได้ทั้งชุดหนึ่งเลยนะคะ หรือหากท่านอยากได้ผืนเดียวก็ตัดให้นะคะ จากราคา 399 เราขอจัดโปรให้ท่านวันนี้เพียง 250 บาทนะคะ 250 บาทนะคะ วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย วันนี้เราจะนำเสนอให้ท่านมีแต่สินค้างามๆทั้งนั้นนะคะ วันนี้สินค้าเราโอเคทุกผืนนะคะ เพียง นะคะผืน500 บาทมี 2 ผืนนะคะ ตัวนี้นะคะ 2 ผืนนะคะ เพราะว่ามาเป็นคู่นะคะ ผ้ารุ่นนี้มาเป็นคู่ ท่านอยากได้ผืนเดียวเราก็ตัดให้นะคะ แล้วก็มาอันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ก็สวยงามนะคะ เป็นผ้าคนละลายนะคะ สวยคนละแบบนะคะ ดูเอกลักษณ์นะคะ สวยงามทุกอันนะคะ เราจัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะผืนละ 250 นะคะ 250 ท่านจะเอา 2 ผืนนี้ก็ 500 นะคะ แต่ถ้าท่านไม่พร้อมที่จะรับ 2 ผืนรับผืนเดียว หรือท่านอยากได้ลายละผืนก็ได้นะคะวรดา ตัดออกให้เลยนะคะผืนละ 250 นะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลย สินค้ามีจริงพร้อมขายไม่ใช่สินค้าตกค้างไม่ใช่ของเลนะคะ ไม่ใช่ของค้างสต็อกนะคะ เป็นของใหม่ผลิตมาทุกบาทนะคะ อันนี้คือ 500 บาทนะคะ 4 เม็ดนะคะ เรียกว่า 4 เม็ดนะคะ ตัวนี้คือ 4 เม็ดนะคะ ขนาดผืนหนึ่ง2 เม็ดอันนี้เรียกว่า 4 เม็ดนะคะ 500 บาทเท่านั้น ต่อมาเป็น number ที่ 2 number ที่ 3 นะคะ ลายนี้สวยค่ะ สีครามน้ำทะเลงามมากนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ สวยค่ะผ้าซิ่นเห็นไหมคะ ผ้าซิ่นทุกผืนสวยงามนะคะ สีครามน้ำทะเล แต่ละลายสวยเห็นไหมเห็นช่อเห็นดอกไหมคะ งามเลยผืนละ 250 เท่านั้นนะคะ 2 ผืนนี้ 500 นะคะ 500 บาทนะคะ ยาว 4 เมตรนะคะ เป็นผืนนี้นะคะ ตัดได้ 1 ชุดนะคะ หรือหากท่านจะเอาผืนเดียวก็ได้นะคะวรดาตัดให้นะคะ ผืนเดียวก็ 250 บาทนะคะ อันนี้ number 3 มี 2 ผืนนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ ทักเข้ามาเลยค่ะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกแท้แน่นอนเลยนะคะ ตรงหน้าปกชัดเจนนะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปกชัดเจนนะคะ ต่อมานี่เป็น number 4นะคะ number 4นี่ก็สวยสวยงาม สวยจริงๆนะคะ สินค้าของเราดูลายนะคะ ดูลายงามมาก วันนี้เราเอาไปให้ แม่ๆตัดลำนะคะ สวยตัดแบบเบาๆสบาย เราไม่ต้องตัดราคาแพงนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะสวย ตัดในราคามิตรภาพนะคะ หรือจะให้วรดาตัดก็ได้นะคะ ตัวนี้วรดารับตัดนะคะ ตัวละ500 บาทนะคะ นี่ค่ะ ที่วรดาตัดมาขายนะคะ วรดาขาย 1,000 บาทนะคะ ในตัวนี้นะคะ 1,000 บาทใช้ผ้าอันเดียวกันนะคะ ใช้ผ้าตัวเดียวกันเลยวรดาขาย 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทนะคะ ตัวนี้ ท่านจะเอาไปตัดเองมีช่างอยู่บ้านก็โอเคนะคะ แต่หรือจะฝากวรดาตัดเฉพาะผ้าตัวนี้นะคะผืนละ500 บาทนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะถ้าท่านต้องการทักทายกันเข้ามาเลยนะคะ อันนี้เป็นยกเป็น number 4นะคะ number 4นะคะ500 บาทนะคะ หรือท่านจะเอาผืนเดียว250 บาทนะคะ อันนี้มี2ผืนเช่นกันนะคะ หากท่านต้องการทักทายเข้ามาได้นะคะ ทักทายเข้ามาเลยสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ งามแท้แน่นอน งามสวยจริงๆนะคะ สินค้าของเราโอเค สินค้าเราสวยทุกผืนนะคะ สินค้าเรางามนะคะ สินค้าของเราไม่มีสินค้าตกค้างสินค้าใหม่ตลอดนะคะ ต่อมาอันนี้เป็น number 5นะคะ number 5นี่ก็สวยนะคะ number 5นี่ก็สวยดูผืนนะคะ ดูผืนดูเชิงนะคะ ลายสวยทุกผืนลายทุกผืนลายทุกอันงามมากนะคะ มี2ผืนเช่นกันนะคะ500 บาท แต่ถ้าท่านรับผืนเดียวก็250นะคะ สีครามเข้ม เนื้อมีละเอียดนะคะ มัดด้วยฝีมือของคนไทยนะคะ ชาวบ้าน handmade นะคะ number 5นะคะ ถ้าท่านอยากได้คนละผืนละผืนก็แบ่งกันไปนะคะ หรือท่านอยากได้คนเดียว3ผืน3ลาย3สีก็ได้นะคะวรดายินดีที่จะตัดโค้งให้เรียบร้อยเลยนะคะ วันนี้เราจัดให้ท่านนะคะ จัดโปรช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะคะ เพียงผืนละ250นะคะ แต่ขอเรียนพ่อแม่พี่น้องให้เข้าใจตรงกันนะคะ วรดาไม่ได้มีลิขสิทธิ์ที่จะไปเก็บปลายทางนะคะ วรดาเก็บต้นทางอย่างเดียวโอนเงินอย่างเดียวนะคะ ต่อมาอันนี้ก็เป็นผืนที่6นะคะ ผืนที่6เป็นคู่ที่6นะคะ พูดแล้วว่าเป็นคู่ก็แล้วกัน เพราะว่ามีอยู่2ผืนนะคะนี่ค่ะเรียกว่า2ผืนก็แล้วกันนะคะ วันนี้เราก็นำเสนอให้ท่านนะคะ สวยจริงๆนะคะให้ท่านเลยนะคะ คู่นี้500 บาทนะคะ หากท่านจะเอาผืนเดียวก็250นะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านสวยงามมากนะคะ เป็นผ้ามัดหมี่นะคะ ย้อมครามธรรมชาติจากสกลนครนะคะ อันนี้ number 6นะคะ สินค้าเราสวยทุกผืนทุกลายงามมากนะคะ งามจริงๆนะคะ ใส่แล้วสวยงามนะคะ สมราคานะคะ สมราคาสมน้ำสมเนื้อนะคะ สมน้ำสมเนื้อนะคะผืนละ250เท่านั้น หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะ สวยจริงๆ สวยงามเต้งามว่า สวยแบบคนไทยของเราสวยแบบนางสาวไทยนะคะ สวยแบบนางสาวไทยนะคะ ต่อมาเราตัดแบ่งให้ FC ไปแล้วนะคะ ยังเหลืออยู่ผืนนึงนะคะ ตัวนี้แต่รอบหน้าก็อาจจะมาอีกนะคะนี่ค่ะเหลืออยู่ผืนเดียวนะคะ ตัวนี้เหลืออยู่ผืนเดียว วันนี้เราก็มานำเสนอให้ท่านเหมือนกันนะคะ250 number 7ลายนี้มีอยู่ผืนเดียวนะคะ หากท่านต้องการผืนเดียวก็โอเคนะคะวรดาจัดให้เลยนะคะผืนเดียว250 บาทนะคะขอให้แม่ๆนะคะ ไปโอนเงินก่อนนะคะ ถ้าท่านไม่มีที่โอนก็ไปเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ เอาเลขที่บัญชีของวรดาให้ทุกคน พนักงานจะโอนให้แม่ทันทีเลยนะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ ตัวนี้ลายหมีเล็กนะคะ ลายหมีเล็กนี่วรดาก็แบ่งให้แม่ FC ไปแล้ว1ผืน เหลืออยู่1ผืนนะคะ หากท่านต้องการทักกันเข้ามาเลยนะคะ สวยค่ะ บางผิวใส่สบายอัดกาวเข้าไปแล้วพอดีเลยนะคะ อันนี้มีผืนเดียวนะคะแม่จ๋ามีผืนเดียวนะคะ ตัวนี้ร้านนี้มีผืนเดียวนะคะ number 8นะคะ250 บาท มีผืนเดียวจริงๆนะคะ อันนี้ถ้าหากท่านต้องการหลายผืนก็เดี๋ยววรดาจะไปดูได้ที่กี่ทอของแม่เขาว่าเหลืออยู่ไหม เราจะพูดคุยกันให้ชัดเจนนะคะ ท่านจะติดค้างไว้นะคะ บางครั้งวรดาไม่เข้าใจว่าท่านจะเอาหรือไม่เอาวรดาก็ขายให้คนอื่นที่พร้อมนะคะ สวยค่ะมีผืนเดียวลายนี้นะคะ จัดโปร250 บาทเท่านั้นนะคะ จัดโปร250 บาทนะคะ สินค้าของเราสวยสินค้าเราไม่ตกค้างนะคะ รับรอง เอาไปตัดแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะตัดแบบนี้เห็นไหมคะวรดาตัดมาขายเมื่อเช้าขายไป2ตัวนะคะ2ตัวขายให้ FC ขายให้ลูกค้าหน้าร้านนะคะ เราจัดโปรไปเลย ในวันนี้คลิปนี้นะคะ ในวันนี้คลิปนี้สินค้าของวรดาก็มีจริงพร้อมขายสินค้าวรดาก็มาจริงๆ สวยจริง ๆนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเข้ามาได้นะคะทักทายกันเข้ามาเลย สินค้าของเราจะส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ขอให้ท่านโอนเงินมาขอให้ท่านให้ที่อยู่ชัดเจนและเบอร์โทรผู้รับนะคะ สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรได้แต่คำว่าขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาที่ซื้อสินค้ากับวรดาผ้าคามนะคะ เราจะตั้งใจทำให้ท่านดีที่สุดแล้วก็ตรงปกที่สุดนะคะ เราจะด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเพื่อส่งให้ถูกใจท่านนะคะ แต่ขอให้ท่านทักทายกันเข้ามาและพูดกันชัดเจนนะคะขอบพระคุณพ่อแม่ที่เมตตากับขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามา อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ